สวัสดีครับผม PrePlay นะครับวันนี้ PrePlay จะมาแนะนำแอปพลิเคชันสำหรับมือใหม่นะครับหรือว่าแอปพลิเคชันที่พีใช้งานเองนะครับว่าจะมีอะไรบ้างเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับผม สวัสดีครับผม PrePlay นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันสำหรับมือใหม่แอปพลิเคชันนี้เราควรมีติดเครื่องไหมแอปพลิเคชันนี้ที่ผมใช้งานมันเป็นไงบ้างครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเลยครับแบบสดง่ายๆนะครับตัวนี้ครับผมใช้งานจริงจังกับตัว iPad Gen 9 นะครับอย่างแรกนะครับแอปที่ควรมีจริงๆครับก็คือแอปตัวนี้ครับการเตือนความจำมันก็บอกเลยครับชื่อมันก็คือเตือนความจำของเรานะครับไว้เตือนเวลาเรานัดกับเพื่อนนะครับว่าวันนี้เท่าไหร่ทำอะไรแล้วก็สามารถเตือนความจำเราได้ครับแล้วก็แอปแผนที่นะครับเป็นแอปของ Apple โดยตรงเลยครับก็สามารถบอกตำแหน่งหรือว่าแผนที่นำทางได้ครับตัวนี้เป็นแอปบ้านนะครับในการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่เป็น smart home ได้ครับแอปกล้องแอปกล้องก็คือแอปทั่วไปในการถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายบันทึกวิดีโอนะครับนี่ ตัวนี้คือแอปในการโหลดแอปนะครับ App Store นะครับตัวนี้คือทีวีของ Apple นะครับ Apple TV คือมันจะคอนเทนต์คล้ายๆกับ Netflix แต่คอนเทนต์มันอาจจะไม่เยอะนะครับแอปนี้เป็นแอปการตั้งค่านะครับผม แอปนี้เป็นแอปหนังสือนะครับก็สามารถเอาไฟล์ PDF นะครับผม Import เข้าไปดูได้ครับแล้วก็แอปนี้เป็นแอปแบบ FaceTime นะครับใช้ในการ FaceTime หรือว่าสนทนากันนะครับระหว่างอุปกรณ์ของ Apple นะครับเช่นการโทรหากันหรือว่าวิดีโอคอลแบบเห็นหน้านะครับ ตัวนี้ครับเป็นแอปค้นหานะครับผมในการค้นหากับอุปกรณ์ของ Apple ของเรานะครับเช่น Apple ID เดียวกันหรือว่า iCloud เดียวกันก็สามารถค้นหาอุปกรณ์เดียวกันได้นะครับ อันนี้เป็นคำสั่งลัดนะครับเช่นเราจะใช้คำสั่งลัดในการแบบปิดเปิด Wi-Fi ของ iPad เราหรือว่าปิดเปิดในไฟล์ของอุปกรณ์ของเราก็สามารถใช้คำสั่งลัดได้ครับแล้วก็แอปนาฬิกาครับสามารถตั้งปลุกสามารถดูนาฬิกาทั่วโลกได้ครับผมแล้วก็แอปรายชื่อเบอร์โทรเพื่อนว่าแอปประมาณแอปรายชื่อของเบอร์โทรหรือว่าบันทึกรายชื่อพวกอีเมลพวกต่างๆก็สามารถบันทึกได้ครับแล้วก็ตัวนี้ครับแอปหุ้นก็ดูหุ้นต่างๆนะครับของทั่วโลกนะครับแอปแปลภาษาของ Apple ตอนนี้ครับอาจจะไม่รองรับภาษาไทยนะครับผม แอปบันทึกเสียงครับที่ผมใช้งานบ่อยมากครับสามารถกดหยุดหรือว่าแทนที่ในการบันทึกเสียงได้ครับแล้วก็เครื่องมือวัดนะครับในการวัดขอบโต๊ะว่าองศาเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ก็สามารถวัดได้ครับผม iTunes Store นะครับก็คือแอปไว้ซื้อเพลงออนไลน์ซื้อหนังออนไลน์ครับผมของ Apple โดยตรงแล้วก็แอปแว่นขยายครับไว้ส่องดูว่าเราตรงนี้เราจะขยายรูปมันขนาดใหญ่เท่าไหร่แล้วก็เอา iPad ครับไป ส่องกับตัวนั้นเลยครับผมนี่สามารถซูมได้สามารถเปิดอะไรได้ทุกอย่างครับแล้วก็แอปตัวนี้นะครับผมนี่เปิดให้ดูแอปตัวนี้ครับเป็นแอปจดโน้ตครับเป็นเอกสารคล้ายๆ Word ครับผมนี่เลยแอปตัวนี้เป็น App Store ครับไว้ซื้อสิ่งของของ Apple แอปตัวนี้ครับเห็นไหมครับ Number ครับก็คือแอปตัวนี้คล้ายๆ Google Sheet หรือว่า Excel ครับในการ ทำตารางนะครับ Facebook ไว้ติดต่อสื่อสาร IG ไว้ลงรูป TikTok ไว้เล่นทั่วไปครับ แล้วก็ Twitter ไว้ดูในข่าวสารต่างๆครับ แล้วก็ Line ครับผมไว้ติดต่อสื่อสาร แล้วก็ YouTube Studio ผมไว้จัดการโปรไฟล์ของ YouTube นะครับ แล้วก็เกมครับที่ผมเล่น แล้วก็ Canva ตัวนี้ครับแนะนำเลยเป็นแอปพลิเคชันในการตกแต่งรูปครับผมสวยงามดีครับ แล้วก็ Chrome เป็นแอปเบราว์เซอร์นะครับ มาดูข้างล่างนะครับ แอปตัวนี้เป็นแอปข้อความนะครับ ใช้ดูข้อความของตัว iPad หรือว่า iPhone เราบางทีเชื่อมต่อ iCloud เดียวกันมันก็จะมานะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นแอปของตัวเบราว์เซอร์ Safari นะครับ เป็นแอปคล้ายๆ Google Chrome เลยครับ แอปตัวนี้เป็นแอปแบบว่า Apple Music นะครับ เป็นการฟังเพลงนะครับ ผมสามารถ Export ไฟล์เป็น MP3 มาไว้ตัวนี้ก็ได้ครับ Netflix ไว้ดูแบบดูภาพยนตร์หรือว่าดูซีรีส์ออนไลน์ครับผม อันนี้เมลสามารถล็อกอินเมลพวก Gmail หรือว่า Hotmail ต่างๆครับภายในตัวนี้ได้ อันนี้แอปวันที่ อันนี้แอปดูรูปนะครับผมดูรูปของเรา เช่นแบบว่าดูรูปภาพที่เราถ่ายมาทั้งหมดจะอยู่ตรงนี้นะครับ YouTube แล้วก็โน้ตครับสามารถเอาปากกาของเรานะครับ จดโน้ตได้เลย มาดูครับแอปที่ผมใช้งานนะครับในการจดโน้ตก็คือ Good Note เห็นไหมครับ ตัวนี้ครับสามารถจดโน้ตได้เลยครับ มีปากกาแล้วก็เขียนเขียนเขียนว่าได้เลยครับผมในการใช้งานของตัวโน้ตนะครับ แล้วก็ GarageBand ครับเป็นแอปที่ใช้ในการแบบว่าใครที่ทำเพลงทำอะไรเอาเสียงดนตรีเข้าหรือว่าในการอัดเสียงในการ mix เสียง หรือว่า mix เสียงต่างๆครับก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยครับผม แล้วก็ต่อมานะครับแอปพลิเคชันในการทำงานของผม Microsoft Word ผมใช้ตัว Office 365 ครับ มันก็จะมีมาให้เราครับ เช่น Word เราก็ใช้ในการพิมพ์งาน Excel ทำตารางในการคำนวณ หรือว่า PowerPoint เป็นแอปพลิเคชันสำหรับการนำเสนอเขาเรียกว่า Presentation ครับ Keynote ก็เป็นแอปคล้ายๆกับ PowerPoint นะครับผมในการนำเสนองานนะครับ นี่คล้ายๆกันเลย นี่ครับคล้ายๆกันในการนำเสนองาน แล้วก็แอปตัวนี้นะครับในการใช้ในการ Lightroom ในการตกแต่งรูปภาพผมใช้งานบ่อยนะครับ ใช้งานได้ดีครับ สีก็อาจจะตรงครับผม แล้วก็ Luma Fusion แอปในการตัดต่อนะครับผมสามารถตัดต่อวิดีโอระยะยาว 4K หรือว่า 8080p ก็สามารถตัดต่อได้อย่างไหลลื่นครับ กับตัว iPad Gen 9นี่แหละผมใช้งาน แล้วก็แอปจัดการไฟล์คล้ายใน Android ครับ บางคนใช้ Android ก็จะเคยเห็นแอปจัดการไฟล์ครับผมก็จะมีไฟล์ต่างๆใน iPad เราเป็นโฟลเดอร์ต่างๆครับผมหรือว่าแอปตัวนี้ครับ Print Frame คือแอปเอารูปภาพครับมาต่อๆกันให้เป็นเฟรมเดียวกันครับ นี่ผมก็ใช้บ่อยครับผมตัวนี้ ง่ายๆครับผมใช้งานก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับแอปพลิเคชันที่ผมใช้งานมาก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับมือใหม่ก็ลองพิจารณาดูว่าแอปพลิเคชันไหนเราควรใช้แอปพลิเคชันไหนเราควรมีครับ วันนี้ผมก็สรุปแบบเร็วๆรวดเร็วทันใจให้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ